ไม่คิดจะเปลี่ยนชุดเลย
เปลี่ยนนานแล้ว
ดีเนาะ ค่าตัวนี้ได้เท่ากันปะ
เอาเฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นสิ
แต่ไม่เป็นไรค่ะแต่เป็นคนที่ เต็มที่กับงานนะ ไม่ได้ว่าพี่คชาไม่เต็มที่นะ
เออเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
เข้าใจใช่เปล่า
อืม
มีความรับผิดชอบในการเก็บตัว ไม่ได้ว่านะ
อืม
ชุดเปลี่ยนเยอะจะได้คนดูจะได้คุ้มเนาะ
อื
<laughs> ก็ไม่ได้ว่าบ้า
ม ก็ไม่ได้ว่า
เออ รู้สึกผิดไหมอ่ะ
ไม่
พูดขนาดนี้แล้วยังไม่รู้สึกเหรอ
เราอยู่มา1 ปีเราว่าเราหน้าด้านขึ้นเยอะ
ก็จริงเนาะ ไม่ได้ว่านะ
จะร้องเลยไหมหรือว่า
แค่
จะคุยกันก่อน
คุย
คุยเรื่องอะไรคิดประเด็นมาหรือยังจะขึ้นมาคุยเนี่ย
เมื่อกี้ได้ข่าวว่าเล่าเรื่องความรักเหรอ
เออมัธยมต้น
อุ้ย
มีไหม
อ๋อ มีที่ไหนล่ะ
เล่า
ตอนนั้นนะตอนม.1 เข้าโรงเรียนใช่ไหมคะก็จะมี โครงการอาหารกลางวันสำหรับเด็กม.1
จริงเหรอ
จริง ก็คือจ่ายเป็นเทอมจ่ายรวมกับค่าเทอมไปกินแบบ เท่าไหร่ก็ได้
ทำไมโรงเรียนเราไม่มีวะ
แล้วทีนี้เราก็นั่งกิน กินข้าวจะเป็นแยกแบบสำหรับแบบม.1 โดยเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะก็นั่งไปเรื่อยๆจนนั่งเป็นคนสุดท้ายโต๊ะสุดท้ายกับกลุ่มเพื่อนเป็นโต๊ะสุดท้ายของโรงอาหาร แล้วทีนี้ น้ำหนักขึ้นเลยช่วงนั้นอะ หนัก63อะ
แสดงว่าขึ้นมานานแล้ว ต่อ รอฟังอยู่เลย
นี่สลบสติอารมณ์นะ นั่นแหละจะเล่าแค่นั้นแหละ ทำไมอะ
เดี๋ยว
ฮะ
ไหนบอกจะเล่าเรื่องความรัก
ไม่มีไง
แล้ว อ๋อรักอาหารรักการกิน
เออ
เป็นความรักที่พุ่งทะยานขึ้นมาเลย
มา หมายถึง
น้ำหนัก
<laughs> พี่ติคะเขาว่าหนูอ่ะ พี่เก๋คะ
เอ้ยโอ้ยไปนะ โปรโมทกันจะหันไปหาใครเนี่ย คือจะเล่าแค่นี้ว่ามีโครงการอาหารกลางวัน นั่งอยู่โต๊ะสุดท้าย
กินไก่ทุกวัน
กิน ไม่อั้น
ไก่ทอดใช่คุ้ม พ่อแม่ให้ตังค์ไป เรียนไปโรงเรียน เราก็ไปกินข้าวดีกว่า <laughs> เรียนแล้วเขาเคยได้ยินไหม มีเด็กอยู่อ่ะอันนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะลูกอุดหู เคยได้ยินปะ เรียนไปก็ไร้ค่าตายหาก็ลืม ไม่ใช่สิ่งที่ถูกนะคะ พี่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดี
อะไรนะ เรียนไปก็ไร้ค่า ตายก็ลืม
จริงไหมคะ
ชอบเหมือนกัน
บ้าหลอกจับมือทำไมอ่ะ ปล่อย บอกให้ปล่อยไง ยังอีก ลืมตัว อยู่ที่บ้านทำบ่อย
กับใคร
กับหมา กินหนูไหมนั่งนั่งนั่งขอมือเก่งมาก เชื่องนะเราอ่ะ ไปไหนอ่ะ โอ้
ผมเพิ่งรู้ว่าผมโดนด่า
เมื่อกี้จะพูดอะไรผิดเหรอคะ ไม่ผิด อ๋อหรือว่า เมื่อกี้พูดถึงหมานี่คะ แล้วพี่คชาเป็นอะไรอ่ะทำไมต้อง ก็แค่พูดถึงหมา เป็ดเหรอ ทุกวันนี้ ครั้งที่แล้วมีตุ๊กตาเป็ด เอาไว้บนเตียงตลอดตุ๊กตาเป็ดระลึกถึงเสมอ สบายเข่าวาง นอนไม่หลับ คือทุกวันเนี้ยไม่ค่อยกินปลาไงตอนเด็กๆอ่ะ แล้วเลือดไม่ค่อยไปเลี้ยงสมอง เลยต้องเอาหนุนไว้ที่เท้าให้มันไปไหลแทน บ้าตลกกันไปใหญ่อะไม่ใช่คนตลกขำทำไมคะ เป็นคนหน้าตาดีนะคะ อันนี้ยืมพี่มีเดียมายืมเขามาไม่ได้คิดเองก็บอกแล้วว่าไม่ค่อยกินปลา ฟังดีกว่า